เทศบาลตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้รับการยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงดอยเป็นเทศบาลตำบลเมื่อวันที่18กรกฎาคม2551พื้นที่รับผิดชอบของเทศบาลตำบลเชิงดอยประกอบด้วย11หมู่บ้านมีพื้นที่ประมาณ63ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ39,375ไร่สภาพพื้นที่ของเทศบาลตำบลเชิงดอย บางส่วนเป็นภูเขามีป่าไม้สมบูรณ์บางส่วนเป็นที่ราบเชิงเขาบางส่วนเป็นที่ราบรุ่มมีคลองส่งน้ําจากเขื่อนเม็ดวงอุดมธาราไหลผ่านและมีหนองน้ําธรรมชาติที่สําคัญคือหนองบัวพระเจ้าหลวงและหนองน้ําแดงหมูบ่บ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบมีจํานวน11หมู่บ้าน และมีจำนวนประชากรทั้งสิ้น7,736คนอาชีพของประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรองลงมาคือรับจ้างทั่วไปรับราชการและค้าขาย เทศบาลตำบลเชิงดอยแบ่งการบริหารงานออกเป็นสองส่วนคือฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติดำเนินง,งานภายใต้การนำของนายมงคลชัยวุฒินาย,ยกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยโดยฝ่ายบริหารประกอบด้วยนายมงคลชัยวุฒินาย,ยกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย ว่าที่ร้อยตรีดอกเตอร์อภิพงษ์คงสัมพันธ์รองนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยนายสรันวิทย์ดาราศรีรองนายกเทศมนตรีตำบลชิงดอยนายอภิชัยอินทนามเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลชิงดอยนายวิรัตบัวชุมที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วยนายสมเกียรติสมรประธานสภาเทศบาลตำบลเชิงดอยนายอินคำสิทธิคำ รองประธานสภา,าเทศบาลตำบลเชิงดอยนายธนากรเนตรกลิ่นเลขานุการสภา,าเทศบาลตำบลเชิงดอยและสมาชิกสภา,าเทศบาลตำบลเชิงดอยที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด9คนเทศบาลตำบลเชิงดอยมีโครงสร้าง5ส่วนราชการที่ทำหน้าที่ในการพัฒนาขับเคลื่อนเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน มีนางกิรตาพาชินสรนันต์ดำรงตำแหน่งประลัดเทศบาลตำบลเชิงดอยและมีนางเพชรลักษณ์พิมสารดำรงตำแหน่งรองประลัดเทศบาลตำบลเชิงดอยโดยมีการมอบอำนาจในการกำกับการปฏิบัติงานการให้บริการประชาชนดังนี้หนึ่งสำนักประหลัดเทศบาลอยู่ในการกำกับดูแลของนางกาญจนาพนมเวชหัวหน้าสำนักประหลัดเทศบาล S 2. กองการศึกษาอยู่ในการกำกับดูแลของนางสาวพันธ well ิราทองคำดีผู Good ้อำนวยการกองการศึกษา 3. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอยู่ในการกำกับดูแลของนางอนงแสนสุวรรณผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม 4. กองคลังอยู่ในการกำกับดูแลของนางสาวแพรวพันธ์มูลเมืองผู้อำนวยการกองคลัง 5. กองช่าง อยู่ในการกำกับดูแลของนางสาวอุสนากรพรมมาวัน์ผู้อำนวยการกองช่างภายใต้การเปลี่ยนแปลงของสังคมปัจจุบันตมบลเชิงดอยเริ่มเข้าสู่การเป็นชุมชนเมืองมากขึ้นมีประชากรและประชากรแฝงที่เข้ามาประกอบอาชีพเพิ่มจํานวนมากขึ้นซึ่งภายใต้การจเจริญเติบโตของชุมชนดังกล่าวมีปัญหาที่รอการแก้ไขและปัญหาที่รอการพัฒนาอยู่มากมาย นายมงคลชัยวุฒินายกเทศมนตรีตำบลเชียงดอยจึงได้กำหนดแนวนโยบายในการพัฒนาเทศบาลตำบลเชียงดอยเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืนโดยมีเป้าหมายเพื่อให้เทศบาลตำบลเชียงดอยเป็นชุมชนแห่งความสุขสำหรับการอยู่อาศัยมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโครโรนา2019 มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีแหล่งการศึกษาที่ได้มาตรฐานรักษาประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามโดยอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชนที่เข้มแข็งและการประสานความร่วมมือเพื่อให้การบริหารงานของเทศบาลตำบลเชิงดอยสามารถบรรลุผลตามเป้าหมายดังปณิธานของนายกเทศมนตรีที่ว่าเราจะดูแลกันและกันตั้งแต่ตั้งขันจนถึงเชิงตะกอน